สวัสดีจ้าทุกคน Hello everyone. นี่นะคะเพื่อนๆ นี่มื้อนี้ Ning พามาเก็บบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้องนี่ บลูเบอร์รี่เป็นดำๆเลยจ้า พุ้นจ้าเห็นบ่ เป็นดำๆเป็นป่าเลยจ้ะพี่น้อง ปีนี้ดกแฮง ดกแฮงบ่มี ดกดกดกแบบ เดี๋ยว Ning พาเก็บเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งกันจ้ะ เดี๋ยว Ning พาเบิ่งแล้วก็เก็บเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้ะ ดกดกดกคักจ้ะ เก็บกันจ้า พี่น้อง Ning พามาเบิ่งบลูเบอร์รี่ นี่คือบลูเบอร์รี่ต้นเตี้ยๆเนาะ นี่ ดกคัก เบิ่งจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เป็นดำๆจ้ะพี่น้อง พุ้นเห็นบ่ <coughs> มันสิมีเรดเบอร์รี่นำเด้อ พุ้นเห็นบ่ พุ้น เป็นดำๆ พุ้นจ้ะ พุ้น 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 พุ้นเนาะ เบิ่ง มันต้องเบิ่งไกลๆ นี่จ้ะ หน่วยใหญ่ๆ นี่ หน่วยใหญ่ๆจ้ะพี่น้องนี่ หน่วยใหญ่ๆงามๆจ้ะ นี่ นี่จ้ะ พุ้นจ้ะ เป็นดำๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งทางนี้ เดี๋ยว Ning จะเก็บอยู่ นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่ ดกดก ดกได้ใจอีหลี นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เบิ่ง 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 เบิ่งจ้ะ นี่เนาะ โอ้ จักสิถ่ายให้เบิ่งจังใด นี่จ้ะ เป็นดำๆจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เบิ่งพี่น้อง นี่ ยืนงงในดงบลูเบอร์รี่ นี่จ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง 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 โอ้ยเนาะ เดี๋ยว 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 นี่ ลูกโตๆนะคะเพื่อนๆ นี่ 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 นี่ลูกโตๆสวยๆเนาะ นี่ บลูเบอร์รี่ผลไม้ดีมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ซึ่งฟินแลนด์มีเต็มป่าจ้ะพี่น้อง นี่ ไม่ต้องซื้อเลยจ้ะ นี่ผลไม้ราคาแพงเด้อ แต่ว่าเรามีกินตลอดปี โดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะเพื่อนๆ นี่ ป่าฟินแลนด์ม่วนส่ำใด นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่บลูเบอร์รี่ ดกๆสวยๆจ้ะ นี่ เดี๋ยว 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 Ning พาเก็บจ้ะพี่น้อง เก็บกันเนาะ ไปจ้ะ เบิ่งบลูเบอร์รี่เป็นดำๆ นี่ อัวรัวอัวรัว นี่จ้ะพี่น้อง เบิงเบิงบลูเบอร์รี่ ดกๆ นี่เนาะ ตักตัก นี่จ้ะ ตัก เก็บเอาเบิดสุหน่วย พี่น้อง มันก็จะเข้าไปอยู่ในกระบะเฮาเนาะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ให้เบิ่งก่อนจ้ะพี่น้องนี่บลูเบอร์รี่มีตัวหน่วยใหญ่ๆนี่ มันอยู่ใต้ใบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว Ning พาเก็บจ้ะพี่น้องนี่ ค่อยๆต่อเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่ เก็บเก็บเก็บจ้า นี่ จะมีกระบะเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันจะมีกระบะตักจ้ะพี่น้อง นี่ นี่เนาะ ตักเอาจ้ะ มันจะเข้าไปอยู่ในกระบะเนาะ นี่จ้ะ พี่น้องเบิ่ง นี่เนาะ ลูกใหญ่ๆ นี่จ้ะ นี่ใหญ่ๆจ้า เก็บแฮงบ่ได้เด้อบลูเบอร์รี่ มันแตกจ้ะ ค่อยๆเก็บเอา คักจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ เก็บสวยๆ เก็บสวยๆ เลือกง่ายๆจ้ะ นี่ สวยๆ สวย สวยมาก นี่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้เก็บบลูเบอร์รี่ก็ได้แปดถังอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ฝนมันตกจ้ะพี่น้อง ถ่ายวิดีโอในป่าบ่ได้ ฟ้าวกลับบ้านจ้ะ ฝนตก นี่เนาะ เอามาถ่ายบ้าน แปดถัง ฝนตก ถ้าฝนบ่ตกสิได้หลายกว่านี้อยู่ นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะมาถึงขั้นตอนทำความสะอาดบลูเบอร์รี่เนาะ clean บลูเบอร์รี่นะคะเพื่อนๆเราต้องมี น้ำยาล้างมือเนาะที่ว่าเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือเนาะเพื่อความสะอาดนะคะเพื่อนๆคือบ้านเราจะมีนะคะเพื่อนๆแล้วจุดตรงที่เราขายให้ลูกค้าเราก็จะมีให้ลูกค้าอีกขวดนึงเนาะ คือให้ลูกค้าใส่เจลจ้ะซึ่ง Ning ใส่ทุกปีจ้ะบ่แม่นแต่ช่วงที่ว่ามีโรคระบาดเนาะจ้ะเนาะ Ning ใส่ตลอด Ning ใส่ทุกปีเลยจ้ะ แล้วก็นี่ ก็จะเป็นผลไม้ที่เราไปเก็บมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ เราก็จะเอามาใส่ถาดนี่จ้ะพี่น้อง นี่ ใส่ถาด เนาะนี่ละจ้ะพี่น้องแล้วเราก็จะมาเลือกเอาทีละลูกทีละลูกนะคะเพื่อนๆเพื่อจะเอาขยะแล้วลูกที่มันไม่ดีไม่สวยออกเนาะเราก็จะ เอามือเขี่ยๆเอาลูกดีๆเนาะ นี่จ้ะ เนี่ยเราจะเอาขยะ พวกนี้ทิ้งเนาะ จะเลือกเอาแต่ลูกสวยๆมันนะจ๊ะพี่น้องนี่เนาะ นี่เนาะเขาก็จะเลือกเลือกเลือกไปจังซี่แล้วจ้ะพี่น้องนี่เนาะ ถ้าเราเก็บมาดีเราจะเลือกง่ายนะคะเพื่อนๆนี่อย่างของ Ning ล็อตนี้ Ning เก็บมาดี ถ้าเราเก็บมาดีมาสวยมันก็จะเลือกง่ายมันก็ เฮ็ดให้เฮาอันนั้นเวลาใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เวลาเฮาอันนั้นได้จ้ะ เฮ็ดให้มันลดเวลา เนาะ นี่เฮาก็จะเก็บหน่วยที่บ่สมบูรณ์ออกเก็บขยะออกนี่จ้ะ เฮาก็เลือกเอาแต่หน่วยดีๆมันนี่จ้ะ นี่เนาะ สำคัญเลยเก็บบลูเบอร์รี่นี่สำคัญเลยเราต้องเก็บมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนาะ ขั้นตอนแรกเก็บมาดีขั้นตอนอื่นๆมันก็ทำง่ายนะคะเพื่อนๆเนาะ มันต้องเฮ็ดดีมาแต่ขั้นตอนเฮาเก็บพุ่นจ้ะพี่น้องถ้าเก็บมาแตกจังซี่มันก็เฮ็ดยากเด้อพี่น้องเด้อ นี่เราก็จะเลือกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยว Ning จะเลือกอีกรอบนึงนะพี่น้องอันนี้ Ning เลือกขยะออกซื่อๆพอ Ning เลือกขยะออกแล้วเดี๋ยว Ning ก็จะเด็ดขวนออกเนาะจ้ะเนาะ นี่ เดี๋ยว Ning ก็จะเด็ดขวนน้ำกลนจ้ะนี่ Ning เอาขยะออกก่อน นี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการขายกันเนาะจ้ะเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยว Ning จะอันนั้นเลือก เดี๋ยว Ning ให้เบิ่งต่อจ้ะนี่เนาะจ้ะพี่น้องเขาก็เลือกเอาแต่ลูกมันสวยๆนี่จ้ะพี่น้อง นี่เนาะ มีเศษมีอะไรขยะแล้วก็เก็บออกนะคะเพื่อนๆนี่ เลือกเอาแต่ลูกมันนะจ๊ะพี่น้องนี่ แล้วเราก็จะเทใส่ถังเนาะ เบิ่งกันจ้ะ จ้ะ มีแต่ลูกสวยๆ นี่เนาะ เราก็จะเทใส่ถังนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่จ้ะ เทใส่ถังเราก็ดูอีกรอบนะคะเพื่อนๆ ถ้ามันมีเศษมีอะไรเราก็เก็บออกเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็เทใส่ถังจ้ะ สวยๆ เนาะ นี่ เทใส่ถังจนเต็มหมดละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆ ผลไม้เนาะ Ning ทำความสะอาดแล้วเนาะ รอลูกค้ามารับจ้านี่ ผลไม้สวยๆ จ้า นี่เนาะ รอลูกค้ามารับจ้า อีกหน่อยก็เปิดร้านนะคะเพื่อนๆ นี่ จ้าพี่น้อง ผลไม้ ทำความสะอาดแล้วเนาะ นี่ รอลูกค้ามารับจ้า นี่เนาะ เปิดร้านจ้า ปีนี้ขาย อันนี้นะคะเพื่อนๆ ถังละ 50 ยูโรจ้ะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ผลไม้ เลือกแล้วจ้า รอลูกค้ามารับเนาะจ้ะเนาะ นี่ ลูกค้ามาแล้วจ้า นู่น นี่เนาะ ขายของก่อนเด้อจ้า ลูกค้าก็จะมาจอดรถ ถ้ารับเอาของจ้ะพี่น้อง ลูกค้าพี่น้อง รับไปแล้วจ้า อันอยู่นี่ Ning ก็บ่อยากถ่ายวิดีโอรูปเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคนอยู่นี่สิทธิส่วนบุคคลเขาสูงนะคะเพื่อนๆ เฮาก็บ่สามารถที่สิถ่ายรูปหน้ารูปตาเพิ่นได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ Ning ก็ถ่ายให้ได้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้ะ เพิ่นมารับเอาของจ้ะ สั่งคนละห้าถังจ้ะพี่น้อง สี่ถังห้าถังเนาะ ลูกค้าก็จะมาจอดรถเรียงแถวกัน อยู่หน้าบ้าน Ning นั่นล่ะจ้ะ มารับผลไม้กัน